สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิว ตัวแปลงฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้ว หรือว่า SSD สองจุดห้า นิ้วที่เป็น SATA ให้ต่อ USB กับคอมได้นะครับ ก็คือทำเป็นฮาร์ดดิสก์ External แหละครับ ตัวนี้ก็มีชื่อว่า Hard Drive Enclosure ของยี่ห้อ ORICO นะครับ ผมได้มาจาก Shopee ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทครับผม สั่งตัวนี้เป็นของแท้ครับ ของแท้จากมอเลย แต่ว่าส่งมาจากจีนนะครับ เวลาส่งก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์หน่อยๆครับ ไม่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 นานครับ อันนี้มาดูหน้ากล่องนะครับ หน้ากล่องก็จะบอกประมาณนี้ ก็ง่ายๆครับ อธิบายคำอธิบายข้างล่างก็ง่ายต่อการติดตั้ง แล้วก็ plug and play ครับ เพราะเป็น USB สามจุดศูนย์ โอเค มาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัวนี้ใช้กับ Hard Disk SSD SATA ขนาด สองจุดห้า นิ้ว ตัวตัวนี้ตัวบล็อกตัวนี้เป็นแบบ USB สามจุดศูนย์ ไม่ต้องใช้ไขควง หรือสกรูไดรฟ์มีความเร็ว ห้า Gigabit per sec ก็คือเป็นความเร็วของ USB สามจุดศูนย์ นะครับ ตากล่องก็จะเป็นสีขาวกับสีฟ้าฟ้าเอกลักษณ์ของ ORICO ข้างๆก็ไม่มีอะไรครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ ตัวนี้ผมสั่งเป็นสีดำมานะครับ ซึ่งมันจะมีหลายสีให้เลือก ลองไปเลือกดูครับ โอเค ข้างบน ก็จะเป็นภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษ ดูสเปคข้างล่างนะครับ ก็จะบอกว่าฮาร์ดดิสก์ขนาด สองจุดห้า อันนี้โมเดลก็ชื่อรุ่น ขนาดก็ประมาณฮาร์ดดิสก์ใหญ่กว่าฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิดนึง Input เป็น SATA สามจุดศูนย์ ก็คือของฮาร์ดดิสก์ SSD นะครับ ซึ่งก็ใช้กับฮาร์ดดิสก์ที่เป็น สองจุดศูนย์ ได้ครับ ส่วน SSD ก็เป็น สามจุดศูนย์ หมด Output ก็จะเป็น USB สามจุดศูนย์ นะครับ มีความเร็วที่ ห้า Gigabit per sec แล้วก็ตรงนี้ใช้บอก ตรงนี้ compatible drive ก็คือใช้กับ hard disk SSD สองจุดห้า SATA ก็สาย ตัวสายก็เป็น USB Type A ใช้ Type A M to Micro USB B M นะครับ ก็จะเหมือนกับพวก Hard Drive External ครับ แล้วก็ Support Mac Windows แล้วก็ Linux ซึ่งจริงๆ ก็ใช้ได้กับ Android ได้ด้วยนะครับ ตัวไหนก็ได้ที่ต่อ โอ ที จี ได้ครับ ตัวนี้ก็บอกแหล่งผลิตครับ ก็ ผลิตจากจีนครับ ของยี่ห้อ ORICO เป็นยี่ห้อที่เชื่อถือได้ ราคาไม่แพง คุ้มเกินราคาครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ข้างในที่ได้มา ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง user manual นะครับ ก็จะเป็นไกด์ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาภาษาจีน ไม่มีภาษาไทย อันนี้ตัวหลักๆก็จะอยู่ตรงนี้ครับ วิธีการติดตั้งถอด cover ออก แล้วก็เห็นเห็นตรง SATA interface ไหม ก็เอา ตัวฮาร์ดดิสก์เสียบเข้าไปครับ แล้วก็สไลด์ cover ปิด แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวมาดู ต่อไปเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบขอบคุณครับที่ซื้อของจากทางเรา แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก ต่อมาเป็นสาย อันนี้สาย USB สามจุดศูนย์ สายเส้นใหญ่ดีครับ ความยาวน่าจะประมาณ สิบห้า เซนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นช่องที่ต่อกับ ตัวกล่องตัวบล็อกนะครับ ตัวพอร์ตที่ต่อกับตัวบล็อก ต่อมาอันนี้ฟองน้ำใช้สำหรับฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD ที่มีขนาดบางนะครับ ตัว cover จะได้ปิดให้มันแน่นพอดี ก็จะให้มาสองไซส์ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ครับผม โอเค ตัวฮาร์ดดิสก์ก็จะบรรจุอยู่ในซอง อย่างดีครับ ตัวที่ผมได้มาก็จะเป็นสีดำ อืม อันนี้คือข้างบนนะครับ ข้างบนตัวฮาร์ดดิสก์ ตัวนี้ถ้าสีอื่น ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสีครับ แต่ว่าด้านล่างก็จะเป็นสีดำเหมือนเดิม อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีไฟสถานะตอนที่เชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตสำหรับ ต่อสาย USB ข้างหลังครับ ก็จะบอกเหมือน หลังกล่องครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค cover อยู่ตรงไหน cover ก็อยู่ตรงนี้ครับ สไลด์ออกมา ครับ ก็จะเป็น ข้างล่างอย่างนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น interface SATA ครับ ก็จะเป็นช่อง Data แล้วก็ช่อง Power อันเล็กๆก็คือ Data ตัวนี้ก็คือ Power เราวิธีการใส่ก็ ไม่ยากครับ ก็นี่ดู ว่า ช่องเล็กมันอยู่ฝั่งไหน ช่องใหญ่มันอยู่ฝั่งไหนครับ แล้วก็วาง แล้วก็สไลด์ประกบเข้าไปเลย นี่ง่ายๆครับ แล้วก็สไลด์ cover ปิด ขนาดผมทำมือเดียวยังทำได้เลยนะครับ ไม่ยากครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ต่อสายตรงนี้ สายตรงนี้ก็จะมีรูเล็กกับรูใหญ่ดูดีๆนะครับ โอเค วิธีการถอดก็เหมือนเดิมครับ สไลด์ cover ออก ก็สไลด์ฮาร์ดดิสก์ออกมานิดนึง หรือยกขึ้นก็ได้ครับ ยกขึ้น ก็สไลด์ออกมา ผมทำยากนิดนึงครับ ผมทำมือเดียว นี่ โอเค ก็จะได้ครับผม ส่วนขนาดก็เท่ากับฮาร์ดดิสก์ครับ อืม ไม่ได้ใหญ่กับกว่าฮาร์ดดิสก์มากนะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็จะเท่าประมาณช่องที่ใส่ cover เวลาใส่ฮาร์ดดิสก์ก็เหมือนกันครับ ดู ดูว่าช่องเล็กช่องใหญ่อยู่ฝั่งไหน แล้วก็สไลด์เสียบ cover เข้าไป อ่ะ เรียบร้อย ทำให้แน่น ถ้าตรงไหน ถ้าฮาร์ดดิสก์ใครมันจะมีแบบฮาร์ดดิสก์กับ SSD ที่บางหน่อยครับ ก็จะเอาเอาตัวฟองน้ำตัวนี้ ใส่แปะเข้าไปตัวฝาหลัง แปะแปะเข้านี่ครับ แกะหน้ากาวตรงนี้ออก แล้วก็แปะเข้าลงไปตรงนี้ ประมาณนี้ แล้วก็สไลด์เข้าไป ตัวฟองน้ำจะได้บีบให้ตัวฮาร์ดดิสก์ไม่ขยับเขยื้อนครับผม ไม่ให้ขึ้นขยับเขยื้อนขึ้นลงมาก เดี๋ยวพอร์ต SATA ตรงนี้จะหัก โอเค เดี๋ยวเราไปดูผล test การทดสอบดูนะครับ ว่าจะใช้งานได้ดีขนาดไหนตามแรงโม้ไหม โอเคครับ โอเคครับ มาดูผลทดสอบกันนะครับ ค่าอ่านก็จะได้ที่ประมาณ เก้าสิบแปด ค่าเขียนก็จะได้ที่ประมาณ หนึ่งร้อย อันนี้จะเป็นการใช้งานกับฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กนะครับ สองจุดห้า ไม่ใช่ SSD นะครับ ซึ่งความไวก็เหมือนกับที่ใช้งาน SATA ครับ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กก็อ่านเขียนประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ สายก็ยาวประมาณสักเกินไม้หนึ่งไม้บรรทัดนะครับ อาจจะประมาณ สี่สิบห้า เซน ยาวพอตัว สถานะการทำงานก็จะมีไฟขึ้นครับ เวลาอ่านเขียนข้อมูลไฟก็จะกระพริบนะครับ ส่วนเวลาไม่ได้ทำอะไรไฟก็จะค้างเป็นอย่างนี้นะครับ ไฟสีน้ำเงิน ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่น่าสนใจราคาแค่นี้เอง การใช้งานถือว่าสอบผ่านครับผม